พยายาม ตั้งอารมณ์ให้เป็นหนึ่งให้เป็นได้ ตั้งอารมณ์ให้มันเป็นหนึ่งให้ได้ นะ เริ่มต้นขั้นตอนแรกเฮาก็อาจจะเคร่งอยู่นั่นแหละ คือ ควบคุมให้มันอยู่กับหม่องซะก่อน เริ่มต้นแรกก็เป็นธรรมดา กับ ลมหายใจกับอุณาโลมคือ ให้มันได้ เฮ็ดไปเลย ตอนแรกอาจจะเคร่งอาจจะเพ่งอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันสิค่อยๆ เห็น สภาวะ ความรู้สึก ในกาย ในใจ หลายๆอย่างดอก ตอนแรกก็จับจุดเดียวซะก่อนอยู่กับอุณาโลมคือเฮาคุมซะก่อน คุมไปคุมมาแล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆคลาย หลังจาก จับจุดได้แล้วว่าทั้งเบิดนี่เฮาสิ แค่ว่าเฝ้าสังเกตจิตคือความคิด เฝ้าสังเกตความคิด ตอนแรกเฮาจับอุณาโลม ลมหายใจ กับจุดอุณาโลมนิ่มๆนุ่มๆได้แล้วครับ แล้วก็ค่อยผ่อนออกดอกมันสิผ่อนเอาเองดอก แล้วเฮาสิเข้าใจความหมายมันดอกเป็นหยังคือว่าให้ทำ เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ คุมให้มันมาอยู่อันเป็นหนึ่งซะก่อนบัดนี้ ลมหายใจนี่กับอุณาโลมนี่ ต่อมาสิค่อยผ่อนค่อยคลายออก แล้วก็สิเห็นความคิดที่มัน เดี๋ยวก็คิดไปถึงบ้านคิดถึงทรัพย์สมบัติคิดถึงบุคคลที่รักที่เกลียดสัตว์เลี้ยง ไร่นาสาโทหยังก็ว่าไปมันก็คิดไปแล้วก็คอยควบคุมมันมาอยู่กับลมมาอยู่กับอุณาโลม เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วเราสิคอยจับได้ว่าแม้แต่ขนาดว่าความคิดนี่ก็ยังบ่เที่ยงเห็นบ่ แม้แต่ความสงบก็ยังบ่เที่ยงเนี่ยมันสิคอยเห็นไปเรื่อยดอก มันก็ยังบ่จีรังยั่งยืนเดี๋ยวก็คิดโน่นคิดนี่แล้วก็หมุนเข้ามาว่า แล้วคำว่าจิตนี่คือหยัง เป็นของเจ้าของอยู่บ่เนี่ยมันสิหมุนเข้ามาเบิ่งดอก มันเป็นของเจ้าของอยู่เอ๊ะมันก็เป็นไปตามของมันน้อนี่ แล้วเฮาสิเข้าใจดอกคำว่าสติกำกับจิต ก็เลยสิรู้ก็เลยสิเห็นว่าความคิดนั่นน่ะถูก ความคิดนั้นเฮาก็สิเห็นความคิดของเฮาเองดอกโอ้ความคิดนี่ก็บ่เที่ยงแต่ว่าเฮาบ่ ไปตั้งจิตเจตนาในการสิคิดต่อ เวลามันไปคิดหาคนผู้นี้ พอเลยไปเห็นมันซื่อๆเห็นมันคิดไปแวบดึงขึ้นมาไปอีกแล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นไป เฮ็ดไปเฮ็ดมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สิฮู้ว่า สติ สิกำกับจิตดอกบาดนี้ ก็เลยว่า ก่อเกิดอารมณ์บ่ได้ ถ้าก่อเกิดอารมณ์บ่ได้ ภพก็ดับไปแล้ว อะไรจั่งว่าเฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของ เพราะว่าคนเฮาสุขกับทุกข์นั่นแหละเกิดขึ้นที่ความคิด คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยากให้มันเป็นดังใจ อยากให้มันเป็นดังความรู้สึกเจ้าของอยากให้เป็น อยากให้มันได้ไปถูกต้องอารมณ์เจ้าของเอง มันเลยทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันไปยึด ยึดในสิ่งที่คิด อยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เห็นดูเข้าดูเข้าก็มันก็สิค่อยถอดถอนเอาเองดอก คำว่าปล่อยวางอะนะ ความเป็นจริงแล้วถ้าเฮารู้อยู่กับลมหนึ่ง รู้จักอุณาโลม นี่ ลมกับอุณาโลมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาควบคุมบ่ให้มันไปพุ้น บ่ให้มันไปพี้ อยู่หลายเข้าหลายอย่างแล้วก็ คำว่าปล่อยวาง มันสิปล่อยวางจากความอยากได้และอยากเป็นเองดอก ปล่อยวางจากตัณหา คือความอยาก คืออันเป็นของนอก อันเป็นว่าอยากร่ำอยากรวย อยากมีเกียรติยศศักดิ์ศรี อยากได้นั่นเป็นนี่ เฮ็ดดูเข้าดูเข้ามันสิเห็นดอก อ๋อ มันสิถอนเองดอก ถอนอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานคืออารมณ์ อารมณ์นั่นแหละ อุปาทานก็เลย อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ อุปาทานก็ดี ก็ถอน มันสิช่วงระหว่างที่เฮาเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ นั่นแหละ มันก็ถอนบ่แฮงหรอกเด้ ที่จริงน่ะ ช่วงระหว่างที่เฮาคุมความคิดไปความคิดมา ช่วงระหว่างให้เฮาอยู่กับลมมั่ง อุณาโลมมั่ง นั่นเลยมันถอนก็ดี เพียงแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่ามันถอนซื่อๆ ก็เลยเว้าว่าเฮ็ดแค่อยู่กับลมกับอุณาโลมนั่นน่ะ ทุกอย่างมันก็ถอนเองดอก เฮาบ่ได้ไปละ เฮาบ่ได้ไปตัด เฮาเพียงแต่รู้ความคิดแล้วก็ดึงขึ้นมาลมมั่ง ถ้ามันคิดนั่นน่ะ มันคิดไปหาผู้นั้นผู้นี้ หารถหาเรือ ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ น่าจะเป็นแบบนั้น น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะมันบ่เป็นไปดังที่เจ้าของคิดไว้ มันก็สูนน่ะ บัดนี้เฮาเฮ็ดดูเข้าดูเข้า มันก็คลายเองดอก อารมณ์เกิดบ่ได้นั่นคือละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> หลักธรรมทั้งเบิด มันก็มารวมที่ความคิดนั่นแหละ มันบ่ไปหม่องอื่นดอก เฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของ สุขกับทุกข์ เป็นเพราะว่าเฮาคิดไปให้มันได้ดังที่เฮาพอใจ ถ้ามันบ่พอใจมันก็เลยทุกข์แน่ อยู่หั่น ดูเห็นอันนี้แหละ ทีแรกก็ยากแน่ เคร่งแน่ เป็นธรรมดา แต่ว่าคือเคร่งแน่นั่นน่ะ ก็ต้องควบคุมมันก่อน มันเลยเป็นคือยาก ที่จริงบ่ยากดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ค่อยถอดค่อยถอนเองดอก คำว่านิโรธ นิโรธ มันรู้ทันสิ่งที่เฮาเข้าไปยึดซื่อๆ เด้ มันเลยเอิ้นว่าดับ ดับความอยากเด้ นิโรธ ไปรู้ทัน โอ้ อันนั้นเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนั้น มันบ่เป็นไปดังที่เฮาคิดดอก มันก็เป็นไปดังของที่มันเป็นนั่นแหละ มันก็เห็นไปเรื่อย เห็นไปเรื่อย คำว่าว่างอะนะ บ่แม่นว่าเฮาต้องตัดอย่างนั้น ต้องตัดอย่างนี้ดอก ปล่อยจากความรู้สึกกล้าและกลัวออก เท่านั้น ปล่อย บ่ให้อารมณ์เกิด ก็เท่านั้น อารมณ์ความยินดีพอใจ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจ ถ้าสองอย่างนี้เกิดบ่ได้ก็เป็นอาบัตินั่นแหละ นิโรธก็เลย ดับอันนั้นแหละ บ่ได้ยาก เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่ามานั่งเคร่งเครียดดอก เวลาเฮาทำการทำงาน เฮาก็เฝ้าสังเกตความคิดที่มันไปพุ้นไปพี้ตั๊ว ทำงาน ปลูกต้นไม้ หดน้ำต้นไม้ แต่ว่านี่แหม ตาเฮาเห็นอยู่จอในปัจจุบันขณะตรงหน้านี่แหม หดน้ำต้นไม้นี่แหม ใส่ปุ๋ยนี่แหม ขุดดินขุดหลุมนี่แหม ความคิดมันบ่ไปหาคนที่ฮักกับคนที่ซังนี่แหม นี่เบิ่งอยู่นี่ เบิ่งอยู่ในปัจจุบันขณะนี่แหม คำว่าปัจจุบันก็ดี บ่แม่นว่าขุดต้นไม้ใส่ปุ๋ยอยู่กับไปพู้น คิดไปหาผู้นั้นผู้นี้ ซังผู้นั้น ฮักผู้นี้ เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้เด้ เนี่ย แต่เฮาแค่ว่าอยู่ในปัจจุบันนะ การงานตรงหน้าที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ จ่ออยู่ในการกระทำตรงหน้านี่แหม นั่นแหละ ทำความเข้าใจเอาเจ้าของเอาเอง บ่มีผู้ใดเข้าใจเฮาได้เท่าใจเฮาเองดอก บ่มีผู้ใดคิดแทนเฮาได้ คือตัวเฮาคิดดอก บ่มีผู้ใดมาจับความคิดเฮาได้ คือตัวเฮาจับของความคิดเฮาเองได้ดอก บ่มีผู้ใดปล่อยวางให้ไผได้เด้อ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดไป ทำงาน ความรู้สึกนึกคิดก็อยู่ตรงหน้านี่แหละ ควรสิปรับปรุงหม่องหั้น ขุดหม่องนี้ เอาปุ๋ยใส่ เอาน้ำใส่แบบนั้นแบบนี้ เอาแค่อยู่แค่นี้ บ่แม่นว่าไปมีความ คือว่าเฮาปลูกต้นไม้พู้น เฮาไปคิดตอนมันใหญ่ เฮาไปคิดเอาอันอดีตที่เฮาไปเคยเห็นต้นนั้นต้นนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้นี่ แต่ทั้งๆ ที่เจ้าของขุดหากำลังปลูกกล้ามันอยู่นี่นะ ให้อยู่ในปัจจุบันนี้ บ่แม่นให้ไปเอาผลมัน เอาอันอื่นๆ ผู้อื่นมาเทียบแบบนั้นนะ ถ้าเบิ่งนี่เฮ็ดไปจังซี่ต่างหาก และคนบ่เข้าใจว่าปัจจุบัน ณ ขณะการงานตรงหน้ามันเป็นจั่งใด ก็คืออันนี้แหละ ขุดปอกๆ อยู่นี่แหละ จอกๆ อยู่นี่ คนหดน้ำนั่น เฮ็ดน้ำนี่ หาคนใส่ความคิดอยู่พุ้นเด้ ไปจำเอาต้นใหญ่มันอยู่พุ้น ปลูกต้นไม้อันนี้ เทียบเอาตัวแตกแขนงไปเอาเอง ตัวเรื่องใดก็ดี แล้วมันจะค่อยละเองดอก <coughs> ละตรงใด ในขณะนั้นบ่มีความคิดจิตเจตนา ในความอยากทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ มันก็เป็นศีลขึ้นมาเอาเองของมันดอก บ่หาแต่ไปขอ บ่หาแต่ไปสมาทาน บ่หาแต่ไปเว้าก็ได้ดอก เฮ็ดอยู่นี่ ความคิดเฮาบ่ไปฆ่า บ่ไปลักแล้ว มันก็จบละ นั่นล่ะ มันละ มันก็ละแบบนั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนๆ แต่เป็นปัญญา จั่งเป็นสมาธิ จั่งเป็นศีลดอก ศีลมาเลย บ่ทันมีผู้ใดมีดอก จั่งซั้นแหละ ก็เลยคนมันคิดยากเรื่องว่า กูยังละบ่ทันได้หั้นนะ มันคิดยากเรื่องว่า กูยังฆ่าปูฆ่าปลากินอยู่จั่งซี้นะ เลยเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมมันยากหั้นนะ มันเลยเป็นเรื่องยาก อุ้ย ถ้าละได้แล้วก็สิมาหยังเนาะ มีผู้มาเด้ แต่มันละแล้ว ละความหมายของเฮาพระอรหันต์ไม่ได้ เฮาบ่เอาเด้ อันซ้ำว่ายังฆ่าปูฆ่าปลาอยู่มาบ่ได้นั่น บ่แม่นแบบนั้นเด้ นั่นแหละ อย่าเพิ่งไปคิดยากในจั่งซั้น ในขณะใดที่เฮารู้ลมหายใจเข้าออก จับจุดอุณาโลมได้ ศีลก็อยู่ในหั้นแหละ สมาธิก็อยู่ในหั้น ปัญญาก็อยู่ในกันนั่นแหละ ในขณะใดที่เฮาปลูกต้นไม้อยู่ เฮาบ่ไปคิด ไปฆ่า ไปตี ไปรังแก ไปทำลายผู้ใด นั่นแหละ ศีล สมาธิ ปัญญาก็อยู่ในหั้นแหละ ปัญญาก็แปลว่ารอบรู้นี่แหละ ปัญญาก็ว่ารู้ รู้ในนี่แหละ รู้ในปัจจุบันนี่แหละ บ่แม่นไป ปัญญาก็รู้ทันความคิดเจ้าของ บ่ให้มันคิดไปหาอันอดีต ปลูกต้นไม้ก็บ่แม่นว่าไปเอาผลของเขามาเทียบจั่งซี้นะ นี่เบิ่งงอกๆอยู่นี่นะ นี่เท่านี้หนึ่ง ไม่ไปคิดยาก เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเท่าตายล่ะ ตายแล้วมันก็บ่มาดอก เพราะความคิดเฮามันบ่ไปติดบุคคลสัตว์สิ่งของ อารมณ์มันเกิดบ่ได้ ถ้ามันบ่ติดนะ อิหยังก็ได้สิบ่ให้มันอารมณ์เกิดเท่านั้นหนึ่งเด้ กรรมฐานหยังก็ได้ ว่าแต่บ่โมโห ว่าแต่บ่สูนในผู้นั้น ฮักผู้นี้ ถ้ามันฮักผู้นั้น มันก็สูนผู้นี้เท่านั้นแหละ ได้ก็ได้ที่อาสวะ คืออารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจบ่เกิดได้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เป็นวิธีไผวิธีมัน เฮ็ดแบบใดก็ได้ หยังว่า จึงว่าบ่ได้ยากดอก บ่แม่นว่าสิไปละแบบเลิกการฆ่า เลิกการนั่นการนี่ คือคนคิดยากเรื่องว่ายังฆ่าปูฆ่าปลากินอยู่นั่นแหละ เอาแต่ว่าปอดขนาดนั้นจั่งสิมานั่น มันบ่ทันได้แม่นดอกนะ แต่คนไปขอก็ยังตั้งเจตนาไว้อยู่ แต่ว่าอันนี้เบิดเจตนาเด้ ที่เฮาเฮ็ดโดยบ่ได้คิดว่าสิไปฆ่าไปลักของผู้นั้นผู้นี้เลย นี่ไหม มันก็บริสุทธิ์แบบนี้ต่างหากเลยล่ะ นั่นแหละ จั่งว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไปเฮ็ดมามันก็จับได้เองดอก ถ้าเฮาเบิดความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นดอก มันก็เบิดนั่นแหละ เบิดความคิด และค่อยๆวางความคิดเห็นต่างๆนานาสารพัดที่เฮาเคยไปยึดไว้ วางออก วางออก อันวางนี่เป็นคำเว้าซื่อๆเด้ อันวางอีหลีน่ะมันบ่คิดพ้อดอก มันลืม นั่นแหละ ง่ายๆ เอาละ พอ